ทุกคนคะ วันนี้จะมานำเสนอข้าวห่อกะเหรี่ยง และประเพณีกินข้าวห่อกะเหรี่ยงค่ะ ประเพณีกินข้าวห่อกะเหรี่ยง หรืออั๊งหมี่ถ่อง เป็นพิธีสู่ขวัญจัดขึ้นในช่วงเดือน 9 ค่ะ ชาวกะเหรี่ยงถือว่าเดือน 9 เป็นเดือนไม่ดี บรรดาวิญญาณชั่วร้ายจะออกหากินค่ะ และกินขวัญทำให้เจ็บป่วย หรืออาจถึงแก่ชีวิตค่ะ พิธีนี้นิยมจัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 ค่ะ แต่ถ้าบางบ้านไม่สะดวกก็เปลี่ยนเป็นวันอื่นก็ได้ แต่ต้องอยู่ในช่วงเดือน 9 ค่ะ ในพิธีการมีการต้มข้าวห่อ เลี้ยงข้าวห่อ ก็คือข้าวเหนียวห่อเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แบบที่เห็นในภาพค่ะ แล้วนำมาต้มให้สุก คล้ายๆ กับขนมจ้างค่ะ เวลารับประทานนะคะ ก็ใช้จิ้มกับมะพร้าวขูด แล้วก็เอาไปเคี่ยวกับน้ำผึ้งหรือน้ำตาลจนเหนียวค่ะ ใช้เวลาเคี่ยวนานมากนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ เรามาทานข้าวห่อกะเหรี่ยงกันนะคะ นี่เราแกะออกมาแล้วนะคะ จากพวง นี่ค่ะ มาดูกันชัดๆ เลย นี่คือข้าวห่อกะเหรี่ยง เขาห่อตรงนี้แหลมๆ คล้ายขนมเทียน แต่ว่าเป็นกรวยยาวๆ นะคะ ข้างในก็เป็นข้าวเหนียว เขาห่อแล้วเขาก็เอาไปแช่ค่ะ แช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ แล้วก็เอามาต้มจนมันเหนียวเลย ข้าวเหนียวมันอร่อยมากเลยแหละ เขาคัดข้าวเหนียวด้วยนะคะ คัดข้าวเหนียวดีๆ อันนี้ที่มีไม้เสียบเพราะว่าเขาจะทำก้านเอาไปรวมเป็นพวงนะคะ ปกติก็จะไม่มีตรงนี้นะคะ จะไม่มีไม้เสียบ นี่เขาต้องการทำพวงสวยๆ ไว้เป็นของฝากค่ะ ของเราก็ได้มาเป็นของที่เขามอบมาให้นะคะ นี่ค่ะ เวลาทานก็แบบนี้ ส่วนเครื่องจิ้มเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นหน้าคล้ายๆ หน้ากระฉีกของไทย แต่ว่าเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดละเอียดนะคะ ขูดละเอียดแล้วก็ไปเคี่ยว เคี่ยวกับน้ำผึ้งหรือน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ เคี่ยวจนเหนียวมากๆ เลย เคี่ยวนานนะคะ หลายชั่วโมงกว่าจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ นี่เราก็จะมาทานกันค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เขาก็ใช้ นี่ค่ะ ใช้หน้ามันนะคะ นี่ทานแบบนี้ค่ะ ทานกับข้าวเหนียวอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยค่ะ ข้าวเหนียวมันเหนียวหนึบ เหนียวอร่อย ส่วนอันนี้ก็มันหวานพอดี มันหวานด้วยรสชาติของน้ำผึ้งค่ะ กับมะพร้าว มะพร้าวที่เขาเลือกมานะคะ เขาเรียกมะพร้าวทึนทึกค่ะ บางคนคิดว่าข้าวห่อกะเหรี่ยงก็น่าจะเป็นข้าวที่เป็นข้าว เป็นอาหารคาวนะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นอาหารหวาน เป็นของหวานค่ะ ไว้ทานในเทศกาลรับขวัญวันกินข้าวห่อ มีการผูกข้อไม้ข้อมือนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกข้อไม้ข้อมือให้ลูกให้หลาน ที่มารวมญาติกันในวันเดือนเก้าอะค่ะ พิธีของเขา เขาจะนัดวันกัน ทั้งหมู่บ้านจะทำพร้อมกันหมดนะ เป็นประเพณีกะเหรี่ยง ลูกหลานก็จะกลับมาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายผูกข้อมือให้นะคะ เพื่อจะเป็นเสริมสิริมงคลนะคะ และให้พรกันนะคะ อร่อยดีนะคะ ข้าวเหนียวมันเหนียวดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเรื่องราวของข้าวห่อกะเหรี่ยง ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะคะ แล้วฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Patoomrat Story ด้วยนะคะ ทั้งทางเพจ Patoomrat Story แล้วก็ทาง YouTube ช่อง Patoomrat Story เช่นเดียวกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ติดตามรับชมคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ